ยอดเขาก็ พอไปตั้งหลุมตั้งบ้านก็ เหมือนจะใกล้ๆครับแต่ไกลครับ ก็อากาศก็ รู้สึกว่ามัวๆครับ สวัสดีครับ วันนี้กับลุงหนานก็ ขึ้นเขามาคนเดียวครับ ก็วันนี้ก็อากาศร้อนๆพอสมควรครับ ตอนมาแรกๆ ก็เย็นๆอยู่ครับพอตอนเช้าอากาศบ้านเขาก็รู้สึกว่าจะหนาวๆนะครับ แต่มาถึงขั้นหนาวจัดครับ วันนี้ก็ ขึ้นเขามาก็ร้อนพอสมควรครับก็มาเลยมาพักที่นี่ครับ ก็หันว่าอากาศนี่ร่มรื่นดีครับ ใต้ต้นไม้นะครับ จะเป็นต้นไผ่ต้นหยางนี่ครับรอบๆนี่ครับ ครับวันนี้ก็คงจะมาพักที่นี่ครับ ก็ คงจะ กินข้าวเที่ยงที่นี่ครับทำกับข้าวเที่ยงที่นี่ครับ ครับผม ครับนี่ก็จะปิ้งขาไก่นะครับ กับข้าวตอนเที่ยงนี่ครับ ครับบรรยากาศรอบๆที่มาพักที่นี่ครับ ร่มรื่นเย็นสบายครับ ก็ป่าแถวนี้ก็เป็นป่ารกทึบพอสมควรครับ ครับป่าแถบนี้ก็ช่วงตีหน้าฝนนะครับ ก็จะมีหมูป่าอยู่ครับ ประมาณสักสองตัวนะครับ ก็เดินไปแถวแถวนี้แหละครับบ่ค่อยหันชัดครับเพราะว่ามันป่ารกครับ แต่พอมันผ่านไปก็ไปพอร่องรอยมันก็หอยใหญ่พอสมควรครับ ก็มีก็สองตัวครับ ขึ้นไปด้านบนครับ แต่ว่าพอออกแรงมาก็โหไปทางไหนนะครับโหจะไปหากินทางอื่นก็ครับ หรืออาจจะไปขาบอยู่สักตีครับ เพราะว่าส่วนมากจะออกมากลางคืนครับกลางวันนี่ก็ปะได้ยากครับ แต่ว่านั่นมาโหจะได้ครับก็เดินเข้าป่ามาแถวนี้ก็หันมันเดินไปสองตัวนะครับแต่แค่หันมาใครชัดครับก็มันเป็นพุ่มไม้นะครับ เป็นไม้น้อยๆนะครับบังไว้ครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นหมูป่าครับ เลยหยุดนั่งแถวนี้พอครับ จะเดินไปก็เดี๋ยวก็ถ้าเป็นหมูป่าที่มันจะตกใจครับ ก็เลยปล่อยจนลับตาไปแล้วก็ เข้าไปพอห้อยมันครับไปห้อยใหญ่พออยู่คนครับ ก็ประเดี๋ยวนี้มันจะหากินจังไดครับ ครับวันนี้ขึ้นเขามาก็ขึ้นไปด้านบนก็ปะรถมอเตอร์ไซค์หลายคันครับพอช่วงนี้เขาออกมาหากินกันนักครับช่วงแรกๆนี่ครับ ก็ส่วนมากคนแถวๆนี้ก็จะหากินตั้งป่านักครับ ก็บ่ค่อยเงียบเหงาเท่าใดครับ เป็นบางช่วงครับ บางช่วงที่ มีการมีงานทั้งบ้านก็บ่ค่อยมีใครขึ้นมาครับ แต่ช่วงนี้ก็ว่างงานครับทั้ง ไร่ทั้งนาก็ ถ้าเป็นข้าวดอก็ เกี่ยวกันหมดแล้วครับ รถดูดหมดแล้วครับ แต่เหลือแต่ข้าว กข 6 ข้าวปีนะครับ ก็คงจะ บ่เกิน 20 วันครับ คงจะได้ เกี่ยวได้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นคงจะ เวลาคงจะว่างนะครับ ครับ ช่วงนี้ก็ รอ แข่งไก่สุกครับ ก็พักผ่อนไปก่อนครับ จะนอนพักก่อนสักกำครับ ครับ ตอนนี้ก็ ขาไก่สุกแล้วครับ ครับ ไปกินข้าวเที่ยงด้วยกันครับ ครับ ตอนนี้ก็กินข้าวปลาอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มานั่งพักที่นี่ก่อนครับ ครับ ช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าฝนจะยั้งหลายวันแล้วครับ หยุดหลายวันแล้วครับ แต่ยังอากาศก็ยังบ่แห้งแต๊ครับ ก็ยังพอจะชื้นๆ อยู่ครับ ตอนนี้ไฟก็ เริ่มจะมอดแล้วครับ ไฟหน้านี้ก็ ถ้าว่าได้เอาหลัวเอาฟืนอย่างใส่ก็ จะหมดไปเลยครับ ยังบ่า เหมือนหน้าแล้งแท้ๆครับถ้าแล้งแท้ๆอากาศแห้งแท้ๆก็จะ ไหม้จนสุดหลัวเลยครับสุดหลัวสุดฟืนนี่ครับ ช่วงนี้ไฟยังมาลามครับ ก็ปล่อยไว้อีกก็คงจะคงมาเป็นอย่างครับ ก็ปล่อยให้ควันอย่างก็ไล่ยุงไปก่อนครับ ครับตอนนี้ก็แดดจ้าเลยครับ ออกทางนอกได้แดดร้อนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามลุงหนานมาตลอดครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ รับชมจนจบครับ ท้ายนี้ก็ขออวยพรทุกท่านจงมีแต่ความสุข ประสบสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับ ขอให้โชคดีเหมือนกันทุกคนครับ ขอกราบสวัสดีครับ